ครับสวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกท่านครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องทองใสพารวยนะครับ ซึ่งบรรยากาศแลงๆนี้ได้มีโอกาสได้เดินทางมาที่วัดป่า วัดป่าโป่งสวรรค์นะครับ ซึ่งเดินทางมากราบนมัสการพระอาจารย์นะครับ ซึ่งอยากจะมาเป็นสะพานบุญในแก่พระ อาจารย์เนาะครับเนาะซึ่งเพิ่นจะมีงานกฐินนะครับ มีงานกฐินในวันที่สิบสาม สิบสี่นี่ว่าซั่นครับ แล้วก็มาตามต่อตัวเลขแนวทางจากพระอาจารย์เนาะครับเนาะ เอาสำหรับมื้อนี้ก็ บรรยากาศดีนะครับลมเย็นสบายนะครับก็เลยมีโอกาสได้เข้ามานะครับ ก็เข้ามากับแม่บัวนะครับเนาะมากับแม่บัวพันแม่นนะครับ วันนี้ก็จะได้ เดินทางเข้าไปนะครับเพื่อกราบนมัสการ พระอาจารย์กันนะครับ พอดีได้มาล่อพระอาจารย์นะครับซึ่งเพิ่นไปธุระ เพิ่งจะกลับมานะครับ ก็ได้คงจะได้สัมภาษณ์ สนทนาธรรมกับพระอาจารย์นะครับเอา มาเข้าไปเบิ้ง ไปกราบนมัสการพระอาจารย์น้ำกันนะครับซึ่งอยู่ที่ลานวัดมีแต่เขานะครับเด้อช่วงนี้ เขาขึ้นหน้าปลาขึ้นเล่านะครับ เพิ่นกลับมาตากเขาอยู่ที่ลานวัดกันนะครับซึ่งอยู่ลานวัดนานมองที่เพิ่น พระอาจารย์เพิ่นว่าจะปลุกหอระฆังนั่นแหละครับ เอามาเข้าไปกราบนมัสการพระอาจารย์น้ำกันครับผม กราบนมัสการครับพระอาจารย์ครับ
อ่าเจริญพรเจริญพร
เป็นจังไดเนาะครับพระอาจารย์งวดที่ผ่านมาคือว่ามี ไม่ออกไม่ตนเพิ่นได้โชคได้ลาภอยู่ครับ
ฝันบ่ เพราะว่าบอกเพิ่น บอกความฝันดอก
ครับ
ฝันว่ามีพระ เพิ่นมรณภาพ
ครับ
ก็เลยบอกถามอายุเราเราถามเราว่าอายุสามสิบย่างสามสิบเอ็ด
โอ้งวดนี้งวดนี้ติครับ
สามสิบ งวดก่อนนะ
โอ้
สามสิบย่างสามสิบเอ็ด ก็เลยไปตีไปซื้อแต่อายุเลย ก็ได้ เลขท้ายอยู่ดอกอันสามสามหนึ่งก็ได้สองใบ
โอ้ โอ้ได้เลขท้ายสามสามหนึ่ง ครับผม
แล้ว แล้ววันนี้หลานเขยว่าถ้าเป็นเจ็ดได้ตาว่าซั่นอายุละสามสิบก็บ่เอาเจ็ดสามศูนย์ เจ็ดสามศูนย์ก็พากันซื้อรถเขาก็ถึกตุ๊ดมันออกศูนย์สามเจ็ด
ครับโอ้ยเสียดายผมมาตามรอบหลังเนาะครับเนาะ
เพราะว่ามัน มันออกอายุแก่ละ อายุสามสิบปีแล้วสามสิบเอ็ดปีก็ถึงมันเดือนท่านว่า
ครับ
สามสิบอย่างสนิทแต่ว่าเดือน มันนี่แหละฟันนั้นปิง ปิงจับขา
ปิงจับขา
อืมจับขาดำเบิดมันเลย มันถึงมีแปดอย่างนั้นเลยนะ ปิงจับขา ยันว่าบน
แล้วพระอาจารย์สิตีเป็นจังไดเนาะครับนี่ปีงจับขาน
เหมือนทำนายฝันเราแล้ว เคยถือท่านถือเข้ามาฝันปีนจักผาน
โอ้เบิ่งในในทำนายฝันเลยบ่ครับ
อืมเคยถือมันที่มาสองตัวนี้ละ
แปดสองแล้วก็แปดสาม
ฝัน นี่ละ
โอ้
เอามือไปกำกันขั้นบ่ตีมือใส่น้ำมัน ขั้นขั้นตีมือใส่มากับสิหาแปดสามหาแปดสอง มือเฮานี่
แต่ว่าได้เอามือไปกำอยู่มาครับ
มือไปกำดึงออกนะ เลือดด้วยครับ จับสองขางเลย นี่ก็เลยเขียนไว้ เขียนรัฐบาลเงินมันนี้ เขียนเป็นเลข
อ๋อครับ
สี่เหลี่ยมไป เลขล่างในมักเก้า เลขล่าง ปิงเขาฝันเห็นปิง ถูกตลอดคำฝันว่าเห็น
ถ้าฝันเห็นปิงนี่คือถูกเล่นมาครับอาจารย์
ถูกเลยถูกตลอดเลย
โอ้
คันมันเบิ่นก็คือแปดแปดนะท่านเบิ่น มันสิเบิ่นบ่ นี่ตารางมันมีแค่นี้แหละเดี๋ยวนี้มันบอกจะส่งไปแน่เลย เอาทั้งความฝัน เอาทั้งเลขที่เขามาแล้วเก่าลางใช่ไหม
โอ้ อันนั้นเป็น
เป็นเป็นล็อก
เป็นล็อกบ่ครับหรือจังไดหรือเป็นหยัง
เป็นล็อกเป็นเลขตาราง
เลขตาราง
เพื่อเขาสามารถจับเอาเขาทุกงวดอันนี้ก็ได้
ครับโอ้ยเสียดายผมมาตำ สุดท้ายเนาะโค้งสุดท้ายบ่ได้เข้ามาอีก
นี่ นี่เลขเลขเลข
ได้เข้ามาโค้งสุดท้าย
เลขตารางมัน จับเก่งกับเขาคือ ง่ายกับเขาเก็ตสาม เก็ตสามกับหาต่อ วันนี้มาอีกละ เลขที่อยู่แถวนี้ละเลข
สามแปด
แต่ว่าเก็บมาถึงหมด ไม่ออกเจ้าแต่ทั้งฝันดี
ครับ
<laughs> ฝันแม่นตลอด
เห็นอยู่บ่อาจารย์
เห็น แต่ว่าเกตมีเห็นบ่เขาว่ามีอยู่เกตก็มีหมดแต่ว่ามัน
งวดนี้ก็ปล่อยมาแล้วเด้
บ่
งวดนี้ก็มาอีกบ่ครับเจ็ดนี่
ไม่เลย วันนี้เขาว่ามักเก้า
เก้าของข่อยกับพี่
เก้า
เออว่าเนี่ยเก้า
เก้ากับเก้าสองครับ
เก้า
อืม
ของแม่บัวเก้าสองครับ
เก้าสอง เก้าสองเก้าแปด ล่างซ้ำแม่เก่าเนี่ยนะ บ่ขึ้นบนหรอก ไปบนสิ
ปล่อยมาแล้วเด้
บ่
สามตูบ
อืม
งวดนี้นะ
เอาละครับ
ความต้องงวดนั่นเห็นพระอาจารย์
เอามันมันได้สารละครละข้างซอยเลย
ครับ
เขาจะเอาเจ็ดแสนแต่ว่าสิบ่ฮอดเจ็ดแสนดอกเสียหยบลงมามันเจ็ดแสนมันสิหนักเข้าโหด
ครับ
เสียลงมาจากสี่แสนกว่าถึงห้าแสนนะเต็มที่
ฮึ ฮึเสียวซื้อเหล้า บ้านเลขอาจารย์โลดค่ะ ให้อาจารย์เพิ่นโอนเงินมาแหน่
อ๋ออันนั้น
เพิ่นบ่อยาก
เพราะว่ามันย่ำโอนก็โอนเข้าบัญชีพระอาจารย์แล้วหล่น
อืม
อืม
มีมีหมายเลขบัญชีบ่ครับ
ครับ นี่อยู่
ลงมาในนี่เลยก็ได้ครับเดี๋ยวเดี๋ยวคนนั้นเดี๋ยวผม
มาเลขอาจารย์ปล่อยโลดตัว
เขียน
ขอหมายเลขบัญชีไว้นำครับเพราะว่า
เพราะว่าคนถามหาบัญชีอยู่แต่ว่าเขาบ่อยากเฮ็ดให้
โอ้แต่ว่าเอาลงในนี่บ่ได้ บ่บ่กล้าสิลงใน
บุญพระสู่เขาบ่
เดี๋ยวผมสิเอาลงให้ที่หลังเวลานั้นมาเขาเจ้าโทร
เขาว่ามันเป็นพระใครแน่ว่าซั่น
แม่นแม่นแม่น
มาเดี๋ยวผมสิบอกให้โอนเขามาทีเลยเพื่อผมบ่ได้เข้ามาง่ายสินะครับ
ค่ะ ก็แม่แม่บวย
แปดแปดสองเก้าอะไรมาสิ
แปด สอง
แต่ฝันดีแล้วดิ
เก้า
ขีดขีดสอง
สี่สอง
ขีดศูนย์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 สามตัว หกสอง ขีดศูนย์
เขาก็มาทัก
ธนาคารที่ที่บี มันเป็นของธนาคารร่วมกับทหารไทย ตัวย่อมันเขาเรียกว่าเป็นที่ที่บี ที่บี
ที
ที่ที่บี
ที บี
ว่าบ่งั้นผิดเพี้ยนผิดแต้มหนึ่งนานในการ
ซื้อบัญชีวางไหนเนาะครับอาจารย์
พระบุญส่งพันดง
เพื่อมีผู้เขาเจะทำสน
ได้มีแต่สร้างแล้วครับ
ครับผม
ไปงั้นมาบ่เก็บจักเทื่อ สร้างอย่างเดียว สร้างฮอดป้ายชาวบ้านโอ้ยป้ายชาวบ้านที่สร้างให้ป้ายละสี่พันเอาจัดการไปโลด เดี๋ยวปู่สิไปจ่ายให้ดอก เด็กน้อยนักเรียนกับพวกลูกเอ่อทหารเขามาพักวันศุกร์เขาเรียนอุดรนะ
ครับ
เพราะว่าปู่บ่มีศาลานั่งไว้นั่งท่ารถพ่อก็นั่งมาหับพวกหนูใหญ่เอาไปสร้างศาลา นั่งให้เด็กน้อยนั่งท่ารถพ่อแม่ ทางเปล่า เบิดไปหมื่นกว่านี่ก็เลย มาขุดน้ำบ่อก่อศาลาเนาะ
ครับ
มันได้บุญ มันเป็น มาคาน้ำมก ผ้าเห็ดจังซั่นเด้ เป็นอิหยังบ่เป็นคนบ่เก็บเงินไม่ใช่อยากสร้าง สร้างเมมก็แล้ว ไปสร้างห้องน้ำก็แล้วสองห้องสามห้องอยู่ปราสาท
นี่ ครับ เอาภาษาของบัตรนี้เลยบ่ครับ
ปราสาทวัดนี้ครับสร้างเมมก็เบิดตั้งเจ็ดแสน
ครับ
ก็ เป็นได้บุญนี่ดอกคนนั้นก็ซอยคนนี้ก็ซอย
ครับใส่
มันก็อาศัยโชคลาภนำ
แรงเชียร์แรงศรัทธากับ
แต่
เอฟ ซี กับเพิ่นผู้เพิ่นใจบุญแล้วก็โชคลาภนี่แหละที่ครับ
นี่ใจบุญก็โชคลาภนี่แหละ
ครับผม
ตอนสร้างพระก็มีเงินแค่พันเดียวก็เบิด เจ็ดหมื่นพอดีก็โชคลาภเพื่อกันนี่ก็ได้ก็เลยตั้งชื่อหลวงพ่อสมปรารถนา
ครับ
เพราะว่าสร้างครั้งแรกมีเด็กน้อยเลยมาบอกว่าปู่ปู่อันบวงสรวงให้แน่เฮ็ดคือปู่เฮ็ดเมื่อเช้านี่ล่ะเด็กน้อยใส่ชุดไทยเด้ เป็นคือกุมารทองกับกุมารี
ครับ
คำเอ๋วบอกปู่ปู่ไปบวงสรวงอีแลสีแก่วัดเด้อมันให้สีแก่ศาลาปู่เฮ็ดบางอย่างเมื่อเช้านี่มันบ่ถือมันมีบวงสรวงทีเดียวว่าซั่น ก็เลยตื่นมาเอ๊ะเด็กหน่อยมันเป็นหยังเนาะ บอกเขาเจ้าว่าสิบเอ็ดถึงสิบสองนี่ทำไม คือแต่งตัวคือกุมารทอง แล้วก็สี่แก่ อย่างละเก่าอย่างเก่าสุดนะ คือว่าอีหยังก็สร้างดอกไม้ผลไม้อีหยังก็สร้างให้ลงด้วยเก่าเบิดเขาบอก
ฟันหมดเนี่ย
ฝันฝันยังก็เว้นซ้ำ
ขนาดกลางเว้นยังแม่นอยู่แมันบ่ครับ
ที่เออที่ว่าที่ว่าที่สั่งปูนสั่งไส้มาแล้ว ยังไม่มีเงินใจเขา มาฝัน ฝันแล้วก็ให้พ่อออกไปซื้อ ไปบอกคนที่อุดรไปบริจาคเลือดน้ำว่าเป็นคนใจบุญนะ บริจาคสุดอุดรซุ้มพยาบาลซุ้มญาติอยู่กันเถอะ
ครับ
หลวงพ่อฝันดีบ่เนาะตอนสี่สิบหกเด้ ฝันมาได้หน่อยแม่มาบอกให้บวงสรวงตีจังไหนล่ะตีสี่เก้า ได้หน่อยก็สิบเอ็ดสิบสอง เลขออก สามสี่เก้า ข้างล่างสิบสอง
เออ
โอ้ตั้งแต่ประเทศหลวงพ่อองค์นี้ก็เลยตั้งชื่อเพิ่นที่เรียกว่าจะเอา พระเวสสภูพระพุทธเจ้าญาติคนบ่อยจัก อีหยังเวสสภู ก็ซื้อแบบนั้นนะก็เลยเปลี่ยนเป็นชื่อหลวงพ่อสมปรารถนา ได้เงินกันนั่นแหละ โชคลาภให้ให้ค่าหินค่าไส้เขาเขามาทวงพอดี โอ้จะไม่เป็นผลจะบุญของคนนะ ตั้งชื่อเพิ่นใหม่เลยเอาหลวงพ่อสมปรารถนา วันนี้มันมันมันทางโชคลาภมาตลอด ซื้อที่นี้ก็ ซื้อที่ไปแสนกว่าวันนี้ซื้อจากนี้ ที่กี่ที่อยู่ต้นต้นต้นเผานี้
ครับ
ก็เลยขอซื้อเพิ่นไป ไรกว่า
ก็ได้ย้อนโชคย้อนลาภนี่แหละที่ครับ
มันโชคลาภพุ่มเพิ่นดีเพิ่นดอก
ครับ
อยู่นี่มันมีพญานาคก็ สองตนขึ้นมา ไม่ได้ฝันดอก ผู้เฒ่าเพิ่นฝัน กำลังสวดสยันโตพระสวดสยันโตแต่ว่างูใหญ่ดำเมื่อมมาขึ้นมาสองสองตน บ่เห็นยังไงผู้ใด เลื่อยอ้อมวัดนี่แหละ เขาเรียกว่าเออปู่กับย่าเพิ่นมาส่องเบิ่งซะดอกบ่มีปัญหาดอก
โอ้เห็นสดๆเลยนี่เด้อครับอาจารย์
ผู้เฒ่าเพิ่นฝันเพิ่นเฝ้ามากราบ้
โอ
มือเทพระนะ
ครับ ครับผม
มือเทพระองค์นี้แหละ พระหลวงพ่อสมมาเพิ่นศักดิ์สิทธิ์อยู่เทวันที่ยี่สิบสี่ธันวา
ครับ
ปีห้าเจ็ด แต่ละคนมีมิตรหมายดีที่สุดเขาอยู่กรุงเทพอยู่กับฝัน เป็นลูกไฟไง หมุนมามันจะมีก่อไผ่นะ มาจอดอยู่ก่อไผ่ว่าสั่นเขาเลยโทรมาปู่สิเฮ็ดอีหยัง โอ้สิสร้างพระว่าสั่นผมฝันเห็นหน้าพระพุทธเจ้าว่าสั่น เป็นลูกไฟมาหยุดเตือก็เป็นหน้าพระพุทธเจ้าเสียนเพิ่นน่ะ
ครับ
แน่เมืองว่าคือว่าเฮาสิเฮ็ดอีหยังตรงที่ตั้งเพิ่นน่ะ
ครับ
แต่ก่อนยังยังบ่มีว่าสิตั้งนี่แค่ฐานไว้ซื่อ
ครับโอ้แต่ก่อนมีกอไผ่ผมบ่ครับ
เขาเลยว่าเขา มีก่อไผ่อยู่เพิ่นเลยอนุโมทนานำ ผมซอยเด้อสองหมื่น
แหน่ได้มาแล้วเด้นี่ติครับ
<laughs> พอเพิ่นฝันนะเพิ่นฝันมากสิ
<laughs> ครับ
บ่นี้บ่ได้บอกเพิ่นได้ว่าสิสร้างพระพุทธรูป คนแถวบ้านเหมือนกันฝันว่า บ้านเขาอยู่บ้านนาหวานอ่ะคนยางมีคนยางเต็มทางมาใส่สุดขาว ขึ้นเดียวกันเอาแปลกบ่แต่ละคนฝันต่างๆกันแต่ว่าฝันเกี่ยวกับวัดนี่แหละ
ครับขนาดอยู่คนละที่
อยู่คนละทีอยู่คนละหมู่บ้าน
ครับ
ได้อันหนึ่งแล้วว่า คนใส่สุดขาวยางมาแต่ปากทางจนฮอดบ้านโป่ง ถามว่าเจ้าพวกเจ้าจะไปหยัง ไปซอยอาจารย์บุญทรงแล้วเทพระเอาสัตว์ พวกเจ้ามาแต่ไหนมันอยู่แถวนี้ละก็เจ้าแต่คนใส่สุดขาวบ่ดิ
ครับ
เด็กน้อยก็สุดขาวผู้เฒ่าก็สุดขาว ย่างเต็มถนนน่ะเอา เจ้ามาจังใจเจ้าผู้ใดเจ้าบ่เคยเห็นหน้าเขาเจ้า ย่างขึ้นมาพี่ คนมาบ้านเนี่ย มีมิตรหมายเพิ่น จะได้พระเก้ารูปเนี่ยซึ่งมาในกายธรรมยุทธ์มาสวดซอยกัน พระผู้ใหญ่เพิ่นก็บ่ถวายเพิ่นก็บ่เอา ถวายคือ ก็ มันมีสามที่สามหอละครั้ง
มันนี่เอาเอาหอระฆังไว้ก่อนบ่ครับ
หอละครั้ง หอละครั้งเพราะว่ามันจะได้กระจายกระจายไปไกลๆ
ครับ
แต่นั้นสิได้ บางคนว่าโอ้จักตีแล้วคือบ่ตีบ่ได้ยินเสียงระฆังหรอวะ อยู่วัดคือบ่อยู่บุคันมันขึ้นสูงมันสิได้ยินไกลเด้อ
แม่นล่ะครับคันคันอยู่ต่ำเสียงก็บ่ไปไกลล่ะครับ
ลงหอดพุ่นละ แป้งแป้งแป้ง โอ้พระคนอยู่วัดอยู่ตัวที่ว่าละ มันดังก้อง นี่บุญวาสนาวะ
สิบ่ได้เฮ็ดได้สร้างคือเก่าอยู่บ่ครับเคยได้
สามสาม
ปู่เพิ่นก็สิช่วยอยู่ติ
พอเฮ็ดหยังตั้งใจเฮ็ดหยังเฮ้อสำเร็จทุกอย่างเลย
ครับ
คิดขึ้นมาเนี่ย จะเขาไปป่าทรายในตำบลก็ บ่มีห้องน้ำให้พระเขามีแต่ห้องน้ำเก่าๆสองห้องให้โยมเขา ประตูบ่มี เลยถามเวลาเฮ็ดหยังว่าซั่นพวกมันอันโมงหนูเข้าห้องน้ำอยู่ปู่ซั่นมันก็ยืนเฝ้าบ่มีกอด <laughs> โอ้ยห้องน้ำขนาดตำบลเลยเนอะ ก็เลยได้ก็ได้ว่าเออเดี๋ยวปู่สิสร้างซอยดอกก็ได้สร้าง สร้างวัดตั้งห้าหกหมื่นเนี่ยทางเขาก็แล้วไปมั้ง เพื่อให้พระแยกเป็นพระแยกโยมนำ
ครับ
สร้างเพื่อส่วนรวมในตำบลซื่อดอก
ครับ
อาตมาก็ได้ออกซอยคนสามหมื่นแต่เงินเนี่ยเงินตกดาน
ครับผมโอ
เพราะมันมั้น
ได้เฮ็ดได้สร้างย้อน
มันมี มีนกว่าออกความไหนอยู่นะ งวดหาเจ็ดกับเจ็ดก่อน
เอานกเป็นๆนี่ติครับ
นกเป็นๆละแต่ได้ยินแต่เสียง
เอา
ยินแต่เสียงบ่เห็นตัวเด้
ครับ
เพราะว่าไปท่าสีท่าสียังบ่แล้ว โยมมันกลับก่อนนะ
ครับ
หกโมงหกโมงกว่าๆกับสี่ทุ่มหนึ่งน่ะได้ยินเสียงนกบอก
ครับ
หาเจ็ดหาเจ็ดหาเจ็ดเจ็ดเก่าเอ้า นกอีหยังมาห้องแนวนี้ อยู่ผู้เดียว
ครับ
กำลังมืด คนไปเอารถกันนานมานานมาจะกลับบ้านได้เด้อยู่ผู้เดียว นกกับมาห้องแบบนี้ บอกทุกคนเลย ผู้ใดผู้ใดถามบอกทุกคน แต่ว่าโอ้ยหูหูปูแว่วขนาดสั่นดอก เรียกออกมาน่ะแม่นอีหลีบัดนี้ ทั้งบนทั้งล่าง เจ็ดเก้าล่าง